สวัสดีพี่น้องทุกท่านในเช้าวันอังคารที่ ยี่สิบห้า มกราคมคริสต์ศักราช สองพันยี่สิบสอง นะคะ ก็ขอบคุณพระเจ้าที่พบกัน วันต่อวันด้วยพระคำของพระเจ้าอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในวันนี้ได้นำพระคำของพระเจ้ากิจการบทที่ สิบสอง นะคะ ทั้งบทเลยนะ ซึ่งก็เป็นเนื้อหาที่ต่อกัน ก็อยากจะอ่านให้กับพี่น้องทุกท่านได้ฟังนะคะ กิจการบทที่ สิบสอง ได้กล่าวไว้ว่า คราวนั้นกษัตริย์เฮโรดได้เหยียดพระหัตถ์ออกทำร้ายบางคนในคริสตจักร ท่านได้ฆ่ายากอบพี่ชายของยอนด้วยดาบ เมื่อ เอ่อ เมื่อท่านเห็นว่าการนั้นเป็นการที่ชอบใจชาวยิว ท่านก็จับเปโตรด้วย นี่เป็นระหว่างเทศกาลขนมปังไร้เชื้อ เมื่อจับเปโตรแล้วจึงให้จำคุก ให้ทหารสี่หมู่ หมู่ละสี่คนคุมไว้ตั้งใจว่าเมื่อสิ้นเทศกาลปัสกาแล้วจะพาออกมาให้แก่คนทั้งหลาย เพราะฉะนั้นเปโตรจึงถูกจำคุก จำไว้ในคุก แต่ว่าคริสตจักรได้อธิษฐาน พระเจ้าเพื่อเปโตรด้วยใจร้อนรน ในคืนวันนั้นเอง ครั้นเฮโรดจะพาเปโตรออกมา เปโตรนอนหลับอยู่ระหว่างทหารสองคน มีโซ่สองเส้นล่ามไว้ และคนยามเฝ้าอยู่หน้าประตูคุก ดูเถิดมีทูตองค์หนึ่งขององค์พระผู้เป็นเจ้ามาปรากฏ และมีแสงสว่างเข้ามาในห้องจำ ทูตองค์นั้นจึงกระตุ้นเปโตรที่สีข้างให้ตื่นขึ้น แล้วว่าลุกขึ้นเร็วๆ โซ่นั้นก็หลุดออกจากมือของเปโตร ทูตนั้นจึงสั่งเปโตรว่าจงคาดเอวและสวมรองเท้า เปโตรก็ทำตาม ทูตจึงสั่งว่าจงสวมเสื้อและตามเรามาเถิด เปโตรจึงตามออกไป และไม่รู้ว่าการซึ่งทูตทำนั้นเป็นความจริง คิดว่าได้เห็นนิมิต เมื่อออกไปพ้นทหารยามชั้นที่หนึ่งและชั้นที่สองแล้ว ก็มาถึงประตูเหล็กที่จะเข้าไปในเมือง ประตูนั้นก็เปิดเองให้ท่านทั้งสอง ท่านจึงออกเดินไปตามถนนแห่งหนึ่ง และในทันใดนั้นทูตสวรรค์ก็ได้อันตรธานไปจากเปโตร ครั้นเปโตรรู้สึกตัวแล้วจึงว่า เดี๋ยวนี้ข้าพเจ้ารู้แล้วแน่ว่า รู้แน่ว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าได้ทรงใช้ทูตของพระองค์มาช่วยข้าพเจ้าให้พ้นจากอำนาจของเฮโรด <coughs> และพ้นจากการมุ่งร้ายของชาวยิว เมื่อเปโตร เมื่อเปโตรคิดอย่างนั้นแล้วก็มาถึงตึกของมารีมารดาของยอห์นผู้ที่มีชื่ออีกว่ามาระโก ที่นั่นมีหลายคนได้ประชุมอธิษฐานกันอยู่ พอเปโตรเคาะประตูเล็ก ในประตูบ้าน มีหญิงสาวใช้คนหนึ่งชื่อ โลดามาฟังดู เมื่อจำได้ว่าเป็นเสียงของเปโตรเพราะความชื่นชมยินดีก็ยังไม่เปิดประตูแต่วิ่งเข้าไปบอกว่าเปโตรยืนอยู่หน้าประตูคนเหล่านั้นจึงพูดกับหญิงนั้นว่าเจ้าเป็นบ้า แต่หญิงคนนั้นได้ยืนคำว่าเป็นอย่างนั้นจริงเขาทั้งหลายจึงว่าเป็นเทวทูตประจำตัวเปโตร ฝ่ายเปโตรยืนเคาะประตูอยู่เมื่อเขาเปิดประตูเห็นท่านก็อัศจรรย์ใจ แต่เปโตรโบกมือให้เขานิ่ง และเล่าให้เขาฟังถึงเรื่ององค์พระผู้เป็นเจ้าได้ทรงพาท่านออกจากคุกอย่างไรแล้วท่านสั่งว่าจงไปบอกเรื่องนี้แก่ยากอบกับพวกพี่น้องให้ทราบเปโตรจึงออกไปเสียที่อื่น ครั้นรุ่งเช้าพวกทหารก็ขวัญหนีดีฝ่อไม่ใช่น้อยเปโตรหายไปไหนหนอ เมื่อเฮโรดหาตัวเปโตรไม่พบจึงไต่สวนพวกทหารยามและรับสั่งให้ฆ่าเสียฝ่ายเฮโรดก็ออกจากแคว้นยูเดียลงไปพักอยู่ที่เมืองซีซาริยา ฝ่ายเฮโรดกลิ้วชาวเมืองไทระและเมืองไซดอนแต่ชาวเมืองนั้นได้พากันมาหาท่านเมื่อได้เอาใจบัตทัสกรมวังของกษัตริย์แล้วจึงได้ขอกลับไปเป็นไมตรีอีกเพราะว่าเมืองของเขาต้องอาศัยอาหารเลี้ยงชีพจากแผ่นดินของกษัตริย์นั้น เมื่อถึงวันนัดเฮโรดทรงเครื่องกษัตริย์เสด็จประทับบนราชบัลลังก์แล้วมีพระดำรัสแก่เขา คนทั้งหลายจึงร้องขึ้นว่าเป็นพระสุรเสียงของพระไม่ใช่เป็นเสียงของมนุษย์ในทันใดนั้น ทูตองค์หนึ่งของพระเจ้าให้เกิดโรคร้าย เพราะท่านไม่ได้ถวายเกียรติแด่พระเจ้า แล้วก็มีตัวหนอนกิกัด เกิดกินร่างของร่างกายของท่านจนถึงแก่พิราลัย แต่พระเจ้าของพระเจ้าก็ยังแผ่เจริญมากขึ้น ฝ่ายบารนาบัสกับเซาโล เมื่อได้ทำภารกิจที่รับมอบหมายสำเร็จแล้วจึงจากกรุงเยรูซาเล็มกลับไปและพายอนที่มีชื่ออีกว่ามาระโกไปด้วย ในพระเจ้าของพระเจ้าตอนนี้นะคะทำให้เรา ได้เห็นถึงสิ่งที่พระเจ้านั้น ไม่เคย ที่จะ ทอดทิ้งคนของพระองค์นะคะ เราเห็นว่ากษัตริย์เฮโรดนั้นเป็นกษัตริย์ที่มีความชั่วร้ายนะ กษัตริย์เฮโรดอากิปปาที่หนึ่งก็เป็น หลานชายของกษัตริย์เฮโรดมหาราชนะ แล้วก็ได้ฆ่านะ ฆ่าพี่ชายของยอนยากอบนะยากอบพี่ชายของยอน แล้วก็รู้สึกว่าการกระทำที่ตัวเองได้ทำนั้นเป็นสิ่งที่ชาวยิวชอบใจมากนะชาวยิวชอบใจ เพราะว่า กษัตริย์เฮโรด อากิปปาที่หนึ่งนี้นะก็มีเชื้อสาย ชาวยิวเช่นเดียวกันเพราะว่าแม่เป็นชาวยิว พ่อก็เป็นชาวเอโดมนะ ก็รู้สึกว่าทำอย่างนี้คนชอบด้วยนะ แล้วก็การที่รักษาธรรมบัญญัติของชาวยิวไว้ก็ยิ่งทำให้ชาวยิวชอบ เอ่อพอใจท่านมากขึ้น ก็เลยจับเปโตรนะเปโตรซึ่งเป็นอัครทูตขององค์พระผู้เป็นเจ้าจับไปขังคุกนะ กะว่าเมื่อเทศกาลไร้เชื้อขนมปังไร้เชื้อผ่านไปนะก็จะนำเปโตรออกมาประหารชีวิตเพราะว่าในเทศกาลขนมปังไร้เชื้อ เอ่อเขาจะไม่สามารถประหารชีวิตคนแล้วก็การที่เขา เอ่อ ได้ถูกแตะต้องศพอะไรเงี้ยเขาก็ไม่สามารถที่จะ เข้าในเทศกาลขนมปังไร้เชื้อได้นะ ดังนั้นเปโตรก็ถูกจำคุกอยู่แล้วก็เฮโรดก็คาดว่า จะนำเปโตรออกมาให้ชาวยิวเพื่อพิพากษาลงโทษ ก็เป็นสิ่งที่ อันตรายนะคะเกิดขึ้นกับผู้รับใช้ของพระเจ้าในสมัยนั้นที่มีการข่มเหง ทั้งผู้รับใช้พระเจ้ามีการข่มเหงทั้งพี่น้องคริสเตียนนะที่ได้เชื่อกับองค์พระเยซูคริสต์ในขณะนั้นนะ ซึ่งเราก็เห็นในสิ่งที่ในพระคัมภีร์นี้เราจะเห็นอยู่สามประการนะสามประการก็คือพระเจ้าทรงเห็นความทุกข์ยาก ของเรานะเห็นความทุกข์ยากของพี่น้องคริสเตียนในสมัยนั้นเห็นความทุกข์ยากของเราอัครทูตหรืออัครสาวกของพระองค์ที่ประกาศและเป็นพยานแล้วมีคนต่อต้านเยอะนะมีคนต่อต้านเยอะ ในทุกๆวันนะคะ ดูเราดูเหมือนว่า พระเจ้าอยู่ห่างไกลเรานะพระเจ้าอยู่ห่างไกลเราแต่จริงๆแล้วพระเจ้าทรงอยู่ใกล้เราแค่คืบนะ ด้วยความทุกข์ยากอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นเราจะอาจอาจจะมองเห็นไม่เห็นพระเจ้า แล้วก็รู้สึกว่าเอ๊ะพระเจ้าทำไมเงียบนะแต่ให้เรารู้เสมอว่าพระเจ้านั้นไม่เคยที่จะไม่ดูเรานะที่จะ ไม่เคยที่จะช่วยเหลือเราในความทุกข์ยากลำบากต่างๆนะ อย่างเช่นเปโตรนะพระองค์ก็ทรง ช่วยเหลือนะทรงช่วยเหลือ เราเห็นว่าพระเจ้านั้นเห็น เปโตรตกอยู่ใน อันตรายมาก แล้วก็ ถ้าไม่ช่วยเหลือนะ เปโตรก็จะไม่มีโอกาสที่จะประกาศพระกิตติคุณขององค์พระผู้เป็นเจ้าต่อไปนะ แล้วก็สิ่งที่เราเห็นนะสิ่งที่เราเห็นที่เกิดขึ้นในพระคัมภีร์ก็คือว่า เมื่อ <coughs> พี่น้องคริสเตียน พี่น้องที่รู้จักกับพระเจ้ารู้จักกับพระเยซูคริสต์คริสตจักรที่อยู่ที่นั่นได้อธิษฐานนะอธิษฐาน ขอพระเจ้าทรงเมตตาที่จะช่วยเปโตรนะขอพระเจ้าทรงเมตตาที่จะช่วยเปโตรและในพระคัมภีร์ตอนนี้ ในข้อที่ห้านะตอนที่ห้าตอนท้าย ก็บอกว่าอธิษฐานด้วยใจร้อนรน อธิษฐานด้วยใจร้อนรน นะ ก็เป็นห่วงเปโตรแล้วก็อยากให้พระเจ้าทรงช่วยเหลือเปโตรอธิษฐาน แล้วก็สิ่งที่เราเห็น พลังแห่งการอธิษฐานนะพลังแห่งการอธิษฐาน เหมือนกับพระวจนะของพระเจ้าที่บอกว่า คำอธิษฐานของผู้ชอบธรรมมีพลังทำให้เกิดผล และหลังจากนั้นนะพระเจ้าก็ช่วยเปโตรออกมาจากคุก โดย เป็นสิ่งที่ อัศจรรย์ นะเป็นสิ่งที่อัศจรรย์แต่สิ่งที่สำคัญก็คืออะไรคะ สิ่งที่สำคัญก็คือพระเจ้าทรง สดับ <coughs> คำอธิษฐาน ของ พี่น้องคริสเตียนของคริสตจักรที่นั่น เช่นเดียวกันในปัจจุบันนะคะ เมื่อเราอธิษฐานพระเจ้าก็ฟังคำอธิษฐานของเราเช่นเดียวกัน แล้วพระเจ้าก็จะทรง อวยพรในคำอธิษฐานนั้นที่ถูกต้องตามน้ำพระทัยของพระเจ้า ดังนั้นเมื่อเรารู้ว่าพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงสนพระทัย สนใจที่จะฟังคำอธิษฐานของเรา ในทุกๆวัน ขอให้เราที่จะอธิษฐาน ด้วยใจร้อนรนเช่นเดียวกัน อธิษฐานด้วยการติดสนิทแล้วก็สถิตอยู่กับพระเจ้า แล้วก็ประการสุดท้ายนะคะที่เราเห็นก็คือว่า พระเจ้าทรงจัดการศัตรูของเรานะพระเจ้าทรงจัดการศัตรูของเรา เหมือนพระเจ้าของพระเจ้าในพระธรรมโรมบทที่สิบสอง ก็จะพูดถึง การแก้แค้นเป็นของเราเราเองจะตอบสนองนะอันนี้เป็นคำพูดของพระเจ้าเป็นคำตรัสของพระเจ้าดังนั้นชีวิตของเรานะคะอยู่ในการครอบครองอยู่ในการเฝ้าดูขององค์พระผู้เป็นเจ้า อยู่ในการปกป้องคุ้มครองดูแลอารักขาของพระองค์ พระเจ้า เป็นพระเจ้าผู้ทรง รักเรา นะคะ แม้ว่าเราจะเดินไปตามหุบเขาเงามัจจุราช มีอันตรายเกิดขึ้น พระเจ้าทรงอยู่เคียงข้างเรา พระเจ้าจะ ช่วยเหลือนะลูกของพระองค์ผู้ที่เชื่อวางใจในพระองค์ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตานะคะในชีวิตของเราทั้งหลายซึ่งเป็นผู้เชื่อ ในองค์พระผู้เป็นเจ้าในองค์พระเยซูคริสต์เราเห็นถึง <coughs> ในพระคำ กิจการบทที่สิบสองนี้พระเจ้า ทรงเห็นความทุกข์ยากของเราพระเจ้าทอดพระเนตรดูในชีวิตของเราอยู่เสมอพระเจ้าทรงฟังคำอธิษฐานของเรา ดังนั้นในทุกๆวันอย่าลืมอธิษฐานกับพระเจ้า นะอย่าลืมอธิษฐานกับพระเจ้าแล้วด้วยใจร้อนรนอธิษฐานทุกวัน แล้วก็พระเจ้าก็เป็นพระเจ้าที่ห่วงใยเรา เราสามารถที่จะ วางใจพึ่งพาในพระเจ้าของเราในองค์พระเยซูคริสต์ตลอดไป ขอให้เราร่วมใจอธิษฐาน สาธุการข้าแต่พระเจ้าขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระวจนะของพระเจ้าในเช้านี้ได้เห็นถึงพระเจ้านั้นทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงสนพระทัยในความทุกข์ยากของ ผู้เชื่อ วางใจในพระองค์ พระองค์ทรงช่วยเหลือ ในสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น และพระเจ้าทรงสดับคำอธิษฐานของผู้ชอบธรรม และพระองค์ทรงตอบคำอธิษฐานของผู้ชอบธรรมของพระองค์ด้วย ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาที่จะเป็น พระเจ้าผู้ทรงดูแลชีวิตของข้าพงทั้งหลาย และให้ข้าพงทั้งหลายไว้วางใจและพึ่งพาพึ่งพิงในพระองค์อยู่ตลอดเวลา เพราะพระองค์ทรงแหล่งเป็นแหล่งแห่งพระพรนานาประการในชีวิตของข้าพงทั้งหลายขอพระเจ้าทรงโปรดที่จะเสริมกำลังเรี่ยวแรงแต่ละท่านให้มีความเชื่อที่เข้มแข็งในพระองค์และวางใจในพระองค์อย่างสิ้นสุดกำลังและในวันนี้ขอพระเจ้าทรงโปรดที่จะนำพา ทรงนำในทุกย่างก้าวของแต่ละท่านตลอดไปอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพระพรพี่น้องทุกท่านสวัสดีค่ะ